สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำเล็บมือนางพี่น้องค่ะว่าสิไปซื้อสบายนางว่าซั่นมันบ่มีมันเบิดนะคะ มื้อนี้ตำเล็บมือนางกรุบๆ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเนี่ยขึ้นดังเลยขนาด
สาระเนี่ยอ๋อสาระเนี่ย
เอาขาเท่า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แซ่บคือมือว่าบอกซะ
กรึบๆนะครับ หลายๆพื้นที่ช่วงนี้ฝนก็สิตกคักเนาะพี่น้อง
ฝนตกเมื่อวานมื้อนี้หนาวเนาะ เนาะ
ตาละมันฝนห้ามเบิดมือเลยวัน ใส่ซ้อนสดจังคัก
สดเอาน้ำมันเนาะ
ตาละมันพอบักม่วงปลา กินส้มมันตากฝน
<laughs> แซ่บขนาด
ตำบักหุ่งที่แรกคือยังน้ำบ่หลายเด้อกินไปกินมาน้ำคือจังเต็มถ้วย
<laughs> ไม่ใช่น้ำปนบ่
มักซื้อได้ เด้อพี่น้องเด้อ ให้ข้างทางเนาะ เสียงรถเข้ากล้องแน่เลยพี่น้อง ดีใส่ตากันซะแล้วเนาะ บ่พันว่ากันเด้อ <laughs>
เปรี้ยวหวานเลยค่ะ เผ็ด เจ้าตำได้จวดจาดมาก
ซื่นยังวะ
ซื่นมากกอก
ผู้ใดง่วงนอนอยู่นี่ซื่นเลย
แก้แพ้ไป 2 เม็ดนี่มั้งค่ะ
ดีกว่ากินกาแฟนี่ ตาซื่นเลย
โอเคครับ
เผ็ดแซ่บดากเนาะ
เองเลย ตำเองเผ็ดเองแม่นบ่ เบิ่งแขน <laughs> ซ้ำกันวะ
ถึกตามันเนาะ
เมาแล้วแซ่บ
มาลำขอน้ำ เป็ดคัก
ตำเผ็ดเส้นยาฟองคักๆ วะ
เออ
นะ
ซื่นเลย
มา
เออ <laughs> เผ็ดบักคักพี่น้องเอ้ย
จั่งซี้นะมันจั่งแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งมันต้องเผ็ดๆ จวดๆ นะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วเล็บมือนางแบบเผ็ดจวดจ้าดแซ่บนัวนะคะ
โอ้เผ็ดกินน้ำเย็นแฮง ตื่มกันมา
กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ
อ้าวสำหรับมื้อนี้เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
นะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสกำลังทยอยเตรียมจัดส่งให้พี่ให้น้องนะคะสำหรับพี่น้องที่สั่งซื้อสั่งจองเข้ามาค่ะสามารถรอรับความสวยความสวยที่หน้าบ้านได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจ รายละเอียดก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ ครีมสลายฝ้าปังมากพี่น้องค่ะ